Okay, let's go.
สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่เพชรยนต์สาขา 2 อยู่ริมถนนเสรีไทย 95 นะคะ ใกล้ๆกับแยกมีนบุรีเลย วันนี้จะพาทุกท่านมาชมรถ 7 ที่นั่งนะคะ รถ 7 ที่นั่งขนาด 1.5 ลิตรนะคะ คันนี้ได้รถปี 2021 ด้วยนะคะ เป็น Honda BR-V 1.5 SV นะคะ 7 ที่นั่ง ราคาขายอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะ คันนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์จัดยอดเต็มก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 ใครมองหารถ 7 ที่นั่งอยู่นะคะ ขนาด 1.5 ลิตร เก๋แนะนำคันนี้เลยสวยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันกันเลยว่าคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนไปชมกันเลยนะคะ มาดูที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ คันนี้โคมไฟหน้านะคะ เป็นแบบนี่นะคะโปรเจคเตอร์มานะคะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆ แน่นอนนะคะ คันนี้สภาพของตัวรถคือสวยใหม่มากนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้พร้อมเลย กันชนด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆเลย ซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยรถดีนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะคะ มี warranty ให้ด้วยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใด ๆ เลยนะคะ สันเหลี่ยมยังให้มาคมๆแบบนี้เลย ซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ เกดเน้นเลยนะคะ ว่าลูกค้าได้โครงสร้างเดิมจริงๆ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ส่วนกระจกรถรอบคันนะคะ จะเป็นกระจกรถเดิมๆจากโรงงาน Honda เลยนะคะ สภาพของตัวรถสวยใหม่มากนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงมาหาเกดได้เลยนะคะ อยู่ที่เพชรยนต์ซอยเสรีไทย 95 นะคะ มาดูในส่วนของล้อนะคะ ล้อเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน Honda เลยนะคะ ส่วนตัวยางถ้าเป็นยางปีเก่าเดี๋ยวเกดเปลี่ยนยางทั้งชุดให้ใหม่เลยนะคะ นี่นะคะให้ดูเลยว่าโครงสร้างรถเดิมจริงๆนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันนะคะ กับตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็แต่งสีดำมาด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ถือว่ารถคันนี้นะคะออกแบบมาดีมากๆนะคะ ส่วนกระจกรถทุกคันนะคะ ติดฟิล์มนะคะ เดี๋ยวเก็บติดฟิล์มให้นะ แล้วก็นี่เลยบ่งบอกว่ารถไม่เคยชนหนักมีความจมน้ำมามีโลโก้ของ Honda อยู่นะคะ นี่จะเป็น part อะไหล่แท้เดิมแน่นอนนะคะ มั่นใจได้ มาดูด้านในนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำแล้วก็ตรงนี้จะแต่งเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้าเลย มีชุดลำโพงที่วางแก้วให้นะคะ ซอกเสาหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน ลูกค้าได้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ซีลยางเดิมๆไม่เคยขาดเลยนะคะคันนี้แผ่นเพจตรงนี้ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ นี่คือความเดิมแท้เดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้ ใครที่เป็นสาวก Honda BR-V นะคะ คันนี้ถือว่าคุ้มค่านะคะ ราคาแค่ 489,000 บาท จัดไฟแนนซ์สามารถจัดยอดเต็มได้นะคะ ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาดูด้านหน้ากันนะคะ คอนโซลด้านหน้าถือว่ากว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะคันนี้เดี๋ยวก่อนรับรถก็ทำสปาให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้นะคะนี่เลยให้ดูกว้างขวางนะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สลับสีดำนะคะ สลับสีแดงนี่นะคะเลือดหมู ถือว่าตกแต่งมาดีนะคะ ให้ความพรีเมียมมากๆนะคะ ทุกอย่างนะคะออปชั่นก็เยอะ แอร์เป็นแบบออโต้จอทัชสกรีนมีให้พร้อมเลยนะคะคันนี้คือเป็นรถครอบครัวได้อีกคันหนึ่งนะคะ มาดูห้องผู้โดยสารตรงนี้เขาพับเบาะให้ดูนะคะ พับเบาะได้นะคะ custom ได้ตามใจลูกค้าเลยนะคะ เบาะนุ่มนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำแล้วก็สลับสีเลือดหมูแบบนี้เลยนะคะ ถือว่ารถสวยโครงสร้างเดิม แล้วก็เป็นรถครอบครัวได้นะคะ เป็นรถครอบครัวได้ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคันนี้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 16 ถึง 18 กิโลลิตรได้นะคะ มาดูฝั่งนี้เบาะถ้าพับลงนะ เรียบแล้วก็วางของได้เยอะเช่นกันนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์เป็นรถครอบครัวได้นะคะ วางข้าววางของได้เยอะเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ เก๋ให้ดูเก๋อยู่ด้านหลังรถนะ แอร์ด้านหลังมีให้พร้อมเลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานมากนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถมาชมรถตัวจริงได้นะคะ โทรหาเกตที่เบอร์ด้านล่างได้ นัดหมายมาดูรถแล้วก็ทดลองขับได้เลยนะคะ เกตให้ดูเม็ดอาร์ตทุกอย่างนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลย นี่นะคะน็อตหรือว่าโครงสร้างต่างๆ คือรถที่เพชรยนต์นะคะ เขาจะคัดแต่รถปีใหม่ๆนะคะ รถเกรด A มาขายให้ลูกค้านะคะ มั่นใจได้ รถมือสองนะคะ ซื้อทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ มีความน่าเชื่อถือ เพราะว่าเพชรยนต์เขาเปิดมา 25 ปีแล้วนะคะ 25 ปีแล้ว ถือว่ามีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ มั่นใจได้นะคะ คันนี้ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานสำหรับรถ 7 ที่นั่งนะคะ ขนาด 1.5 ลิตร น่าใช้งานมากๆนะคะ อยากมาชมรถตัวจริง มาหาเกตได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงได้ มาทดลองขับได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนโซนของห้องคนขับนะคะ ฝั่งคนขับกันนะคะคันนี้นะคะ push start เขามีให้แล้วนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มานะคะ จอทัชสกรีนกล้องถอยหลังก็มีให้พร้อมเลย แอร์เป็นแบบออโต้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลด้านกลางก็ถือว่ากว้างขวาง ระบบเบรกมือนะคะ เป็นแบบมือยกนี่เบาะหนังเนี่ยคุ้มค่ามากเบาะสวยมากเลยนะคะ ดูแลอย่างดีเลยนะคะคันนี้เบาะหนังสีดำนะคะ สลับสีเลือดหมู สวยมากนะคะ ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกเช่นกันนะคะคันนี้ถือว่า รถขนาด 1.5 ลิตรนะคะ อย่างที่เกดแจ้งนะคะ เป็น 7 ที่นั่งคือเขาอเนกประสงค์ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วสัดส่วนของเขาอะเกดคิดว่ามันกระทัดรัดหาที่จอดรถได้ง่ายนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ อยากทราบข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม ทักหาเกดได้เลยนะคะ นัดหมายมาดูรถก็ได้นะคะ นี่นะคะ เกดให้ดูโครงสร้าง ซองหน้านะคะน็อตทุกตัว ไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น ประตูฝั่งคนขับ ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ เป็นตัวปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย ชุดลำโพงที่วางแก้วมีให้พร้อมเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากสอบถามข้อมูลในการออกรถ หรือว่าอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ มาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ มาที่สำนักงานใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่ามาที่แวะที่สาขา 2 ซอย <coughs> หรือแวะมาที่สาขา 2 นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย 95 ใกล้ๆกับแยกมีนบุรีนะคะ มาชมรถตัวจริง มาทดลองขับได้ แล้วก็ที่นี่นะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นั่งประจำอยู่ ลูกค้าชอบรถนะคะ สามารถมาจัดไฟแนนซ์ได้เลย เพราะว่าไฟแนนซ์นะคะ ประจำอยู่ที่นี่เลยนะคะ 10 ท่านเลยนะคะ ถ้าสนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ แจ้งเกได้เลยนะคะ คันนี้ราคาพิเศษด้วยนะคะ เป็น Honda BR-V นะคะ Honda BR-V 1.5 SV ปี 2021 คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่130,000นะคะ ราคา 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์จัดยอดได้เต็มนะคะ จัดยอดได้เต็มก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมให้แน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรหาเกตที่เบอร์ด้านล่างได้เลย สามารถ add ไลน์มาได้ด้วยนะคะ รถสภาพเกรด A โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอน สนใจรีบทักรีบโทรหาเกตด่วนได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกตจะมารีวิว รถสวยๆ โครงสร้างเดิมๆ ราคาพิเศษคันไหน ฝากกดติดตามเกตไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ